นะฮะ พอประมาณนะครับอันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับคนที่อย่างที่ผมบอกในตอนแรกนะครับ สวัสดีครับเพื่อนครับผมชาญ AP Techlife นะครับวันนี้นะครับผมก็มีคลิปแนะนำนะครับการใช้งานแอปนะครับ สำหรับการประชุมนะครับที่เพื่อนๆอาจจะใช้กันเยอะแยะมากมายนะครับทั้งน้องๆนักศึกษาเด็กๆนักเรียนนะครับ นั่นก็คือ Google Meet นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ลองดูกันนะครับว่า เป็นปัญหาที่เพื่อนๆเคยเจอกันหรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Huawei นะครับก็แน่นอนนะครับมันไม่มี Google นะครับ สำหรับรุ่นที่ลงได้นะครับมันก็โอเคนะครับก็ใช้ Google Meet ไปได้นะครับส่วน ที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็อย่างรุ่นนี้นะครับเป็น Matepad T8 นะครับ แล้วก็ รวมไปถึงอุปกรณ์นะครับโทรศัพท์ Huawei ทุกรุ่นนะครับที่ลง GMS ไม่ได้นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้งาน Google Meet นั่นเองนะครับการที่จะใช้งานผ่านแอปนะมันไม่สามารถทำได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเรามีวิธีแก้อย่างไรนะครับ เบื้องต้นนะครับเอาง่ายๆเลยเครื่องนี้ผมลง GMS แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ดูนะครับหลักๆคือ เข้าทางนี้เลยครับ google.com นะครับกดเข้าไปก็จะเป็นหน้าตาแบบ Google แบบมือถือนะครับหรือแท็บเล็ตนั่นเองนะครับแล้วกดเข้าใช้งานก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับอันนี้ผมมีกดเข้าอยู่แล้วนะเดี๋ยวผม sign in เข้าไปก่อนใส่อีเมลสักครู่นะครับ นะครับตอนนี้ผม sign in อีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้นะครับ โอเคต่อมานะครับการที่จะใช้งาน Google Meet นะครับเราก็ นะฮะ เรามาดูนะครับจะมี service มากมายอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะมี Google Meet นะครับแต่ถ้าเรากดทางนี้เลยนะครับ มันจะไม่ได้นะครับมันจะเรียกหา Play Store นะครับ นะฮะเพื่อที่จะถามให้เรา ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ นะฮะ มันจะวิ่งเข้าไปหน้าดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็คือ ไม่ได้นะครับ ถ้าเราโหลดไปปุ๊บเนี่ยมันทุกครั้งมันจะเรียกผ่านอันนี้ตลอดนะครับ ให้เราไป กด3จุดตรงนี้นะครับอันนี้คือเบราว์เซอร์ของ Huawei นะครับ เรามาที่กล่องเครื่องมือนะครับ นี่นะครับ ที่ตั้งเดสก์ท็อปนะครับเลือกอันนี้เปิด จะเป็นโหมดเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเราก็ เดี๋ยวก่อน ออกไปก่อนนะครับคราวนี้เรามาที่ Google Meet นะครับนี่กดที่ Meet นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราเริ่มประชุมดูนะครับ ดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับเริ่มประชุมทันทีนะครับ เรามา test ดูนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับ กำลังโหลดนะครับ อนุญาตให้ใช้กล้องกับไมโครโฟนไหม ไปซะแล้วนะครับ ไมโครโฟนนี่ก็เปิดก็ปิดไปเองนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับ นี่ใช้ได้แล้วนะครับผมปิดกล้องก่อน โอเคอันนี้คือการใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับการใช้ Google Meet นั่นเองนะครับ สมมุติเรากดวางไปนะครับ จบการโทร นะฮะ โอเคใช้คร่าวๆแล้วนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้อะไรมันลึกซึ้งนะฮะ พอประมาณนะครับอันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับคนที่อย่างที่ผมบอกในตอนแรกนะครับ สมมุติว่าเป็น โหมด โทรศัพท์ อย่างนี้นะครับ อันนี้บอก อนุญาตนะครับมันจะเด้งเข้า Google Meet นะครับสมมุติว่าเผลอทำการติดตั้งไปนะครับ ทำให้ดูเห็นๆเลยนะครับ สำหรับแท็บเล็ตรุ่นอื่นๆนะครับที่ลง Google ได้นะครับมันจะไม่มีปัญหาตามนี้นะครับแต่สำหรับรุ่นนี้นะครับถึงแม้จะลง Google ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีปัญหาอยู่คือไม่สามารถใช้ Meet ที่เป็นแอปได้นะครับ รวมทั้งมือถือ Huawei ทั่วๆไปด้วยนะครับ ลองกดเปิดดูนะครับ ปัญหาเป็นยังไงครับ สมมุติว่า เข้าใช้งานดูนะครับ อันนี้มันเหมือนจะได้นะครับแต่พอเราใส่รหัสเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่ลองให้ดูแล้วกันนะฮะ โดยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้งานผ่านเบราว์เซอร์นะครับ สำหรับคนที่เดี๋ยวผม ทำให้ดู สำหรับคนที่โหลดไปแล้วนะครับแล้วก็มาเป็นแบบนี้นะฮะ พอเราสมมติว่าเราเอาไปก่อน สมมติเราเข้า Google นะครับเราเข้า Google ไว้ นี่นะเราจะมากด คราวนี้ทำยังไงล่ะเราจะกด Desktop Mode สมมติเรากดนี้อยู่ เราเพิ่มกด Meet ปุ๊บมันจะเด้งเข้า อันนี้ตลอดมันก็จะเด้งเข้า Google Meet ที่เป็นแอปนะครับมันก็จะให้เลือก Account ลองดูนะครับ อันนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Desktop นะครับ กล่องเครื่องมือ Desktop นะฮะ ค่อนข้างเล็กนะฮะ กดอันนี้ก็คือ ช่วยให้คุณปลอดภัย ไม่ไปก่อน เข้า Meet นะครับโอเค ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับ การกดเป็น Desktop เพื่อจะเปลี่ยนนะครับแต่สำหรับคนที่โหลดไปแล้วแล้วเป็นอย่างนี้นะครับบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ให้ไปทำการรีเซ็ตการตั้งค่านะครับเพื่อที่จะ ทำการไอ้นี้ออกนะครับ รีเซ็ตการตั้งค่าก็ไปที่ระบบและการอัปเดตนะครับ แล้วก็ไปที่รีเซ็ตนะฮะรีเซ็ตการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ก่อนหน้ารีเซ็ตแล้วก็ไปลบแอปก่อนได้เลยนะครับ ลบแอป Meet ออกนะครับ เพราะมันจะใช้ไม่ได้นะครับ คราวนี้เราก็ใช้งานได้แล้ว ใช้ผ่านเบราว์เซอร์นะครับสำหรับเครื่องที่ ลง GMS ไม่ได้ และเครื่องที่ลงได้แต่ใช้ไม่ได้อย่างเครื่องนี้นั่นเองรุ่น T8 นะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนำไปใช้กันได้นะครับทริคเทคนิคง่ายๆนะครับ วันนี้ก็มาอยู่บนที่นอนแบบนี้นะครับ ถ่ายเสร็จก็นอนต่อนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับ มีอะไรสอบถามได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ บายครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็ให้กำลังใจกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ